ตอนนี้ พี่ชัยมงคลกลัวแต่ช่างนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวให้ก็ยืนขี่ก่อนจำแป๊บนึง ตอนนี้ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณหมอก็ให้ น้องช้างของเรา ไป ชั่งน้ำหนักนะครับ บ่ได้สร้างจากเถื่อ
อ่าอ่าเอามาบอกกันกัน จักตันเอาลูกไส้ลาเดียว
เอาควันนะบอกว่ากี่ตัน
เพิ่นนาว่า สามครับ
โอเค
หอสามอยู่ผมว่าดิ
อยู่ประมาณสองหา
สามลงแล้ว
เดี๋ยวเราไปดู
มาอยู่นี่เพิ่นกินดีเด้
พี่ชัย ดูอาการการเดินของพี่ชัยแล้วก็ค่อยๆย่องนะครับ
เสียวเสียว เสียวว่ากล้าลงน้ำหนัก อันนี้ก็ยานตัวผู้
ให้พี่ชัยขึ้นช่างก่อน มงคลน้อยค่อยขึ้นทีหลังนะครับผม
ที่โผล่ออกแล้วบ่หน่อยเด้ลูกหน่อยบ่หน่อยผมคือ ผมพุ่นผมพุ่น
กำลังจะเดินไปนะครับ ก็กำลังจะไปขึ้นชั่ง น้ำหนักนะครับ โอ้ <laughs> นี่ด่านชั่งน้ำหนักนะครับ
ตื่นแต่ทางนี้จังเดียวว่าละตัว ว่าละตัว
ดูอาการไม่อยากจะขึ้น ตาชั่งนะครับผม แง่เข้ามา แง่เข้ามา
ดันดันดันเบียดเข้าไปนะ
มามาขึ้นมาก่อนเลยก็ได้
บักน้อยนี่ก็บุ้งยานอย่างนี้มาหน่อยมามามา
ขึ้นไปก่อนเลยก็ได้
ว่าแล้ว
ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขามาเออ ขามา เอาลูกเอาลง เอาเอา ลงก่อนนาย เดี๋ยวเอาเอาแต่ตัวช้างให้เนาะ เดี๋ยวเขาให้ให้ควานลงก่อน ตอนนี้ พี่ชัยมงคลกลัวแต่ช่างนะครับผม
รอรอขึ้นก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ก็ยืนขี่ก่อนจำแป๊บนึง
มา มา มาเออ
เอามงคลน้อยออกก่อนเที่ยนี่
สองตันสองลงครับสองตันสองลง
ควันลงมา โอเค สามแปดแปดศูนย์
บ่สี่ตัวนี้ไหม
สามแปดเจ็ด
พร้อมตัวนี้
สามแปดเจ็ดห้า นี่คือน้ำหนัก เอามันคือขึ้นคือลงจังสัน
สามเก้า ออกลงจากตาสั่งมึงเจ้านั่น
ออกแล้ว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 
เอาน้ำหนักลงเก้าสิบโล
เอาเท่าไหร่ครับ สามแปดเจ็ดห้าป่ะครับ โอเค น้ำหนักพี่ชัยมงคล น้ำหนักลดหรอ สามแปดเจ็ดห้านะครับผมน้ำหนักพี่ชัยมงคลนะครับเอามงคลน้อยขึ้นมา เก่งมากเลยมงคลน้อยไม่กลัวตาช่างนะครับผม
เพิ่นแนมเห็นแล้วเนาะ สองตันสองเพื่อเฮาเอาหลัง
<laughs>
ใต้ไปสามกูใต้ไปสามตันกูตัว กูเห็นมันเศร้ามันผมหมดดิ
เออลงมึงมาเนี่ย
มันเศร้ามันกินน้ำลายมันกลมมือลืนแล้ววะ
เอาลงเอา สองหนึ่งแปดห้า โอเคน้ำหนักมงคลน้อยสองหนึ่งแปดห้านะครับสำหรับวันนี้ ครับ แม่แม่ท่านใดจะเอาไปเสี่ยงโชคชะตาก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตัวไหนบนตัวไหนล่างนะครับ <laughs> ก็ได้โอกาสเดินออกกำลังกายพอดีเลยนะครับผม ฮะ เอาปล่อยยาง เออปล่อยยางเลย ตามสบายเขา อย่าให้ไปดึงขี้ดินเด้อ เดี๋ยวแผลสิติดเชื้อ ตอนนี้ ก็จะเข้าไปที่เดิมนะครับ เข้าไปที่หลักที่เดิมนะครับ พี่ชัยมงคลเดิน ก็ เจ็บเจ็บขาอยู่นะครับผมก็ไม่กล้าจะเดิน นะ อันนี้ก็ มงคลน้อยของเราก็เดินตาม ธรรมชาตินะครับ ไม่มี ผลข้างเคียงแต่อย่างใดนะฮะ ระวังดิน
สองสองเจ็ดห้า
สองหนึ่ง แปดห้า แม่เนาะ เอาลืมนี่เฮา ลืม
ของเอาสอง สองหนึ่ง
สองหนึ่งแปดห้าบ่
เออสองหนึ่งแปดห้า
เออ ของโตสาม
สามแปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
โอ้ลดไปหลายโล
หลายโลเลยสี่ตันเนาะ
อาหารมันสามตันเก่าเนาะเก้าร้อยเก้าสิบกิโลกรัม เฮ้ยเด่นท่อนี้ก็ได้ตัวไหน
โอ้เอาไปอาบท่อไงเลยก็ได้
เอ๊ะ เอ๊ะมา รถเรื่องประสด
แห้งครับผม พี่ชัยเดินเป็นยังไงคนต้น
ก็เดินยากครับ
ก็เดินยากเนาะ เพราะว่ายังเจ็บอยู่นะครับดูเขาจะ เอามือ ไปจับแผลของเขาเรื่อยนะครับเพราะว่า น่าจะแสบ
ช้างขี้ร้อนครับ เดินเดินออกแก้ไม่ทิ้ง สามเมตรเลย ร้อนแล้วเลยโอ้ หลายรอบนะครับ
ควันไหลไม่ร้อนครับ
อ๋อครับ
<laughs> ควันไหลไม่ร้อนนะครับ ถ้าควันต้นร้อนควันต้นก็อาบเองนะครับ <laughs> ควันไหลไม่ร้อนนะครับ
โจครับพัดลมกลายเป็นพัดลมก็ต้องมีเมาหนึ่งแหละแหละ
<laughs> ผู้ใดผิดผู้นั้นล่ะตายอ่ะ เออ ก็ไปชั่งน้ำหนักมาก็เราก็มาอาบน้ำให้น้องนะครับผม อาบน้ำให้น้อง คลาย ร้อนกันนะครับ ช่วงตอนบ่ายนะครับบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ก็วันนี้นะครับน้องเขาก็มีอาการที่จะปวดหลังอยู่นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ให้ควานขึ้นไป จับด้านหลังดูนะครับน้องก็มีอาการปวดหลังอยู่นะครับ
เอา หมุนมาหน่อย
ก็ได้นวดใช้น้ำมันนวดให้นะครับ อันนี้ออกไป ชั่งน้ำหนัก น้ำหนักตัวของมงคลน้อยนะครับ สองตัน หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลนะครับ ที่ชัยมงคล สามตัน เท่าไหร่
สามตันแปดร้อย
แปด แปดร้อยเจ็ดสิบห้ากิโล
แปดร้อยเจ็ดสิบห้าจากน้ำหนักสามตันเก้าเก้าสิบ ลดลงเป็นร้อย
ลดลงมากเลยนะครับ ก็
โมกานอน
พี่ชัยมงคลก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเป็นแผลเนาะ
ไม่กล้านอน
ไม่กล้านอนอดหลับอดนอน ก็เลยผอมลงนะครับ กินอาหารไม่แซ่บไม่นัว
ที่ผมคิดว่า
<laughs> ครับ ขอบคุณมากครับ นี่คือน้ำหนักของพลาย มงคลน้อยนะครับผม นี่ครับ น้ำหนักตัวสอง พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลนะครับ อันนี้คือน้ำหนักตัวของ พี่ชัยมงคลนะครับ สามแปดเจ็ดห้านะครับ ก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจ กับ สองเชือกนะครับช้างที่โดนพายุ ฝน กระหน่ำนะครับ ที่โดนภัยธรรมชาติทำลายน้องนะครับทำร้ายน้องนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลา มีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ